นี่เป็นสร้างซ่อมนะครับ ซ่อม ไฟพานะครับ ก็ถือว่าซื้อของห้างมาซ่อม หลอดหนึ่งก็ตกไปอยู่ ซุมื้อนี้อยู่สอง สองพันกว่า นะครับแต่ซุมื้อนี้พันกว่าบาทก็มี อันนี้ได้ของ เป็นโละนะครับเป็นโละออกมันว่ามันเป็น ตีเป็นของเสีย ตีเป็นของเสียก็ได้ซื้อในราคาของเสียนะครับ ตอนนี้ บอร์ดตัวนี้บังคับบ่ได้ครับเราสิเปลี่ยนบอร์ด เปลี่ยนบอร์ดเอ่อ นะครับ เพิ่นก็ได้มาห้าหลอดครับ แต่กับห้าหลอดนี่ ได้มาราคาถูกๆครับ แต่ก็ใช้ได้อยู่ ซื้อมาห้าหลอด ใช้ได้อยู่สองหลอด อีกสามหลอดต้องซ่อมนะครับ ก็ถือว่า บ่ เกินความสามารถเนาะเพราะว่า ลองเปลี่ยนอะไรตัวนี้มั้ง เพราะว่าหยังติ นะครับ ดวงหนึ่งมันก็ตกเข้าไป พันกว่าบาท หรือสองถึงสองพันนะครับ แต่เดี๋ยวนี้ก็สิถูกลงแน่แล้วล่ะก็อยู่บ่เกินนี้นะครับราคา พันสามถึงสองพันนะครับอันนี้ซื้อมาห้าหลอด ในราคา เอา ลองเขามันจะไปหน้านะครับบูทใส่ไปหน้านะครับไปเบิ่งเขา นี่ก็เสียบนี่ครับบ่ได้ บ่ได้ทำความสะอาดนะครับนี่ อันนี้บ่ได้ทำความสะอาด เบิ่งว่ามันสิ โอเคบ่นะครับ เป็นการสับบอร์ดเบิ่งลองเบิ่ง ถ้าบอร์ดตัวนี้สับได้ก็สรุปแล้วว่า มันสิเสียอยู่ แค่สองบอร์ดนะครับสองบอร์ดถ้าสองบอร์ดเสีย ถือว่าบ่ได้ขาดทุนนะครับ ถือว่าเป็นกำไรบ่ได้ บ่ได้เน้นดอก ได้มาใช้ได้สองดอกก็ถือว่าโอเคแล้ว ถือว่าได้กำไรแล้วนะครับ ใส่ตัวนี้นะครับ แต่ตัวนี้มันขาดนะครับ ใส่ตัวนี้ขาด สีขาวขาดนะครับ ใส่สีขาวขาด นี่เป็นคล้ายๆกับเลเซอร์นี่แหละ อ่า น่าจะมีขายนะครับ อันนี้มันอยู่ที่ ที่เขาเขียนบอร์ดไว้นะครับ หนึ่งวัตต์ สามสิบหกถึงหนึ่งวัตต์ แอล อี ดี พี ศูนย์สองสามหกถึงหนึ่งวัตต์ ใส่ไฟ ตามจริงแล้วมันก็น่าเป็นไฟสิบสองโวลต์นะครับ หลอดนี้เป็นไฟสิบสองโวลต์ แต่ว่าตัวนี้ เขียนอยู่นี่ว่ายี่สิบสี่โวลต์นะครับ แสดงว่าไฟเขานี่ยี่สิบสี่โวลต์ เราต้องหาซื้อหลอดมาเปลี่ยนนะครับ อันนี้ก็ลองเบิ่ง ลองเบิ่งเสียเปลี่ยนบอร์ดตัวนี้เบิ่ง ว่ามันจะใส่ได้บ่ เบิ่งนะครับ ลบก็ใส่ลบบวกก็ใส่บวก เอ่อ นี่ก็บ่แม่น บ่แม่นช่างซ่อมไฟ แอล อี ดี นะครับ บ่ได้เป็นช่างซ่อมตัวนี้นะครับ สารพัดช่างครับเฮ็ดร้านเบาะร้านหยังเฮ็ดได้ทุกอย่างซ่อมเฟอร์นิเจอร์ โซฟา เฮ็ดรถยนต์ซ่อมเครื่องยนต์ เป็นทุกอย่างครับ บ่เอาดี ทางใดทางหนึ่ง <laughs> เอาดีคือ อ่า เบิ่งนะครับ ลบถึงลบบ่ อ่า บวกถึงบวกบ่นะครับ อันนี้ก็สิลอง เชื่อมไฟเบิ่ง เป็นระบบ อย่างดีแล้วครับ ป้องกันอย่างดี เดี๋ยวสิอวยมาทางนี้นะครับไฟว่ามันสิโอเคบ่ นะครับ ไฟแดงบ่ฮู้ครับ อันนี้สิเสียอยู่สีแดง สีเขียว อ่า ไปต้องเปลี่ยนหลอดมาใส่ครับ บ่มีปัญหา ให้มันได้จักสามตัวก็ยังดีนะครับ นี่ครับ ระบบบอร์ดโอเคครับ ได้สีเดียว สีฟ้าครับ สีฟ้า สีแดง สีแดงจะมีปัญหานิดนึง บ่รู้ว่าเป็นนำหยัง บอร์ดคุมได้ครับ โอเค เอาส่ำนี้ก่อนครับ เดี๋ยวสิเปลี่ยน